เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ค่ะกลับเข้ามาในช่วงที่สองของทางรายการนะคะก็ถือว่าเป็นครั้งแรกแล้วค่ะที่นายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมกระทรวงกลาโหมค่ะซึ่งก็แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลกับกองทัพนะคะที่ดูเหมือนว่าจะมีความใกล้ชิดแนบแน่นกันมากยิ่งขึ้นค่ะโดยในวันนี้นะคะที่กระทรวงกลาโหมนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีก็ได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมกระทรวงกลาโหมเป็นครั้งแรกนะคะหลังจากรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีโดยมีพลเอกยุทธศักดิ์ศศิประภารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมปลัดกระทรวงกลาโหมพร้อมด้วยผู้นำสามเหล่าทัพให้การต้อนรับนายกรัฐมนตรีได้ตรวจแถวกองทหารเกียรติยศผสมสามเหล่าทัพพร้อมกับขึ้นแท่นทำความเคารพนะคะก่อนเสร็จสิ้นนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและผู้นำเหล่าทัพก็ได้เข้าถวายราชสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าพร้อมกับวางพวงมาลาบนผ่านและจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยค่ะนายกรัฐมนตรีกล่าวค่ะว่าทั้งกองทัพและรัฐบาลมีภารกิจการทำงานร่วมกันโดยมีวัตถุประสงค์เดียวกันในการรักษาความมั่นคงการสร้างความปรองดองรวมทั้งร่วมมือกันปกป้องสถาบันและมีความเห็นตรงกันที่จะน้อมนำในพระราชดำรัสมาใช้เป็นแนวทางกับการปฏิบัติงานพร้อมกับยืนยันอีกด้วยค่ะว่ารัฐบาลจะไม่เข้าไปแทรกแซงการทำงานของกองทัพซึ่งกองทัพเองก็มีหน้าที่ทำตามนโยบายของรัฐบาลซึ่งรัฐบาลไม่เคยคิดที่จะเข้าไปก้าวก่ายเพียงแค่มอบนโยบายให้กับกองทัพไปปฏิบัติตามเท่านั้นและตราบใดที่เป็นการทำงานอยู่บนพื้นฐานของความให้เกียรติซึ่งกันและกันและความเข้าใจกันก็เชื่อว่าจะสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
จริงๆแล้วทางกองทัพก็มีหน้าที่ในการทำตามนโยบายของรัฐบาล แต่การทำงานนั้นด้วยด้วยหลักการบริหารงานของดิฉันเองไม่ได้ไม่คิดจะก้าวก่ายนะคะ เราเองเรามีหน้าที่ในการมอบนโยบาย ทางกองทัพก็ต้องรับนโยบายนั้นไปดำเนินการค่ะ อันนี้ก็ต้องเป็นอยู่ที่หน้าที่ของผู้ที่รับผิดชอบไปทำงานร่วมกันค่ะ ซึ่งตราบใดที่เราทำงานบนการให้เกียรติซึ่งกันและกัน บนความเชื่อใจซึ่งกันและกัน อันนี้แหละค่ะเป็นจุดยืนที่เราจะทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะและที่สำคัญดิฉันเองให้ความสำคัญกับการทำงานบนความเข้าใจซึ่งกันและกัน จึงเป็นที่มาของการที่เข้ามาตรวจเยี่ยมทางกองทัพนะคะ ซึ่งบางครั้งกองทัพอาจจะมีประเด็นอะไรต่างๆ เราจะได้มีโอกาสได้แลกเปลี่ยนมากกว่าการที่เราเองเราใช้ลักษณะของการสั่งงานอย่างเดียวนี่ก็ฉันเชื่อว่าความเป็นคนไทยของเราความสามัคคีปรองดองและเจตนาของทุกคนที่รักชาตินั้นมีมีเหมือนกันค่ะ
สำหรับจุดยืนนะคะในการปกป้องสถาบันของรัฐบาลและกองทัพนั้นนายกรัฐมนตรีกล่าวว่ามีการดำเนินการร่วมกันอยู่แล้วส่วนกรณีปัญหาเกี่ยวกับกลุ่มคนเสื้อแดงก็พร้อมที่จะให้ความเป็นธรรมโดยยึดหลักนิติธรรมและให้โอกาสและความยุติธรรมกับทุกฝ่ายส่วนประเด็นเรื่องของการแก้พรบกลาโหมวันนี้ยังไม่ได้มีการหารือกับกองทัพเนื่องจากเพิ่งจะมาตรวจเยี่ยมกระทรวงกลาโหมเป็นครั้งแรก
ค่ะก็คงต้องทำอย่างไรโจทย์แรกนะคะก็ต้องกลับไปทำอย่างไรในการดูแลความทุกข์สุขของพี่น้องประชาชนการทำอย่างไรให้พี่น้องประชาชนนั้น แบ่งเบาภาระความทุกข์ยากมีความกินดีอยู่ดีสุดท้ายก็นำมาซึ่งความสันติสุขและความสามัคคีปรองดองค่ะและที่สำคัญนั้นเราก็ต้องทำในส่วนของการที่ให้ความเสมอภาคแล้วก็ไม่เลือกปฏิบัติค่ะ
ท่านคะประเด็นหนึ่งที่ทางกองทัพยังคาใจอยู่คือหนึ่งเรื่องการเดินเดินหน้าคดีคนเสื้อแดงกับสองเรื่องการแก้พรบกลาโหมตรงนี้ท่านนายกให้ความสบายใจหรือว่าจะทำยังไงต่อ
ขณะที่ทางด้านร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีในวันนี้ก็ได้เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการอำนวยการกำหนดนโยบายการป้องกันและปราบปรามการนำเสนอข้อมูลข่าวสารที่ผิดกฎหมายหรือไม่เหมาะสมผ่านระบบเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารโดยมีปลัดกระทรวงกลาโหมปลัดกระทรวงมหาดไทยปลัดกระทรวงยุติธรรมปลัดกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารปลัดกระทรวงการต่างประเทศผบตร รองผบตร อธิบดีกรมการปกครองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์เข้าร่วมประชุมโดยร้อยตำรวจเอกเฉลิมกล่าวว่าการประชุมในวันนี้เน้นในเรื่องของเว็บไซต์ที่กระทบความมั่นคงและหมิ่นสถาบันซึ่งตำรวจมีความชำนาญอยู่แล้วไม่ต้องวางกรอบอะไรโดยสามารถทำงานได้ทันทีซึ่งที่ผ่านมางานด้านนี้ได้แยกหน่วยกันทำงานจึงไม่ได้ผลซึ่งเรื่องนี้ได้มอบหมายให้พลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ดามาพงศ์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไปรับผิดชอบในการประสานกับหน่วยงานข้างเคียงซึ่งจะทำงานอย่างจริงจังเพื่อหวังผลสัมฤทธิ์ในการทำงานค่ะ
เลิกพูด ว่ามาจากต่างชาติแล้วแก้ไขไม่ได้ เมื่อมาจากต่างชาติได้ คุณไม่ส่งได้ไหม ก็ได้แล้วคุณส่งทำไม ไอ้พวกอุบาท พวกชาติชั่ว พวกเลวทราม ที่มีพฤติกรรมอย่างนี้ แต่ผมจะเน้นเรื่องการจับกุม ส่วนเนื้อหา จะไม่นำเสนอต่อสื่อมวลชนเพราะเป็นเรื่องไม่สมควร และไม่บังควร
จะมีการแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ไหมคะ
คนละเรื่อง นี่ ปรับเว็บไซต์ กระทบสถาบัน ไม่มีแก้ไขอะไรทั้งสิ้น จะแก้ไขความเลวร้าย ของไอ้พวกเจ้าของเว็บไซต์ ที่เห็นกับตัว เสียชาติเกิด ที่เกิดในแผ่นดินไทย แล้วยังมีความคิดชั่วช้า สนับสนุนคนต่างชาตินี่คือภารกิจ ที่ผมได้รับมอบหมาย
ค่ะก็ถือว่าเป็นความชัดเจนนะคะที่ออกมาจากทางฝากฝั่งของรัฐบาลแล้วค่ะในการดำเนินงานร่วมกันกับกองทัพในการพิทักษ์และปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะในขณะที่อีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะคะภายหลังจากที่เมื่อวานนี้นายสุเทพเทือกสุบรรณสสสุราษฎร์ธานีพรรคประชาธิปัตย์อดีตผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ในสภาวะฉุกเฉินหรือว่าสอชนะคะที่ได้เดินทางไปให้ปากคำในฐานะพยานกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลวันนี้ค่ะก็เป็นคิวของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์อดีตนายกรัฐมนตรี ที่ได้เดินทางเข้าไปให้ปากคำในฐานะพยานคดีสลายการชุมนุมกลุ่มคนเสื้อแดงจนมีผู้เสียชีวิตจำนวน เก้าสิบเอ็ด ศพโดยขณะที่ไปถึงนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจจากทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลก็ได้นำนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะขึ้นไปยังห้องประชุมที่จัดเตรียมเอาไว้ทันทีและก็มีตำรวจอีกจำนวนประมาณ ยี่สิบ นายค่ะคอยกันกลุ่มคนเสื้อแดงซึ่งมีนางดารุณีกฤตบุญญาลัยพากลุ่มคนเสื้อแดงจำนวนประมาณ ยี่สิบ คนนะคะไปชูป้ายโจมตีนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะพร้อมทั้งตะโกนด่าอยู่ภายนอกกองบัญชาการตำรวจนครบาลอีกด้วยและจากการสอบปากคำครั้งนี้นะคะก็มีพลตำรวจตรีอนุชัยเล็กบำรุงรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลในฐานะหัวหน้าชุดพนักงานสอบสวนของคดีคดีนี้เป็นผู้สอบปากคำโดยระหว่างก่อนเข้าห้องประชุมนายอภิสิทธิ์กล่าวเพียงสั้นๆค่ะว่าตนไม่รู้สึกกังวลอะไรในการเข้าให้ปากคำพร้อมทั้งได้เตรียมเอกสารที่จะมาชี้แจงต่อพนักงานสอบสวนอย่างครบถ้วนและอย่างไรก็ตามนะคะก่อนการเข้าให้การกับทางเจ้าหน้าที่ทางนายอภิสิทธิ์ได้ไปเปิดเผยเกี่ยวกับประเด็นนี้ก่อนนะคะในช่วงที่เป็นองค์ปาฐกในหัวข้อ Keynote Speaker at the Six Communication Policy Research South นะคะซึ่งในเรื่องนี้นายอภิสิทธิ์เองก็ได้มีการพูดเอาไว้ค่ะว่าทุกอย่างนั้นขึ้นอยู่กับพนักงานสอบสวนค่ะว่าจะมีการสอบถามในประเด็นใดบ้างซึ่งโครงสร้างการทำงานในช่วงที่มีการประกาศใช้พรกฉุกเฉินนายสุเทพเทือกสุบรรณอดีตรองนายกรัฐมนตรีก็ได้อธิบายไปแล้วส่วนหนึ่งว่าในฐานะผู้ลงนามและออกข้อกำหนดจากนั้นเมื่อแต่งตั้งสอช.ก็มีโครงสร้างมีตัวกรรมการมีหัวหน้าผู้รับผิดชอบกำกับการปฏิบัติการซึ่งขณะนั้นก็คือนายสุเทพเทือกสุบรรณโดยการปฏิบัติและเรื่องของยุทธการนายสุเทพเป็นผู้ลงนามในคำสั่งและจะรับทราบรายงานในเรื่องของเหตุการณ์และดูภาพรวมของการแก้ไขปัญหา ส่วนความคืบหน้านะคะในประเด็นการควบคุมตัวในอริสมันพงษ์เรืองรองแกนนำกลุ่มนปช.ซึ่งเป็นจำเลยในคดีก่อการร้ายนะคะที่ถูกส่งตัวเข้าไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครหลังจากที่ศาลนั้นไม่อนุญาตให้มีการประกันตัวปรากฏว่าวันนี้ค่ะนายโสพล ธิติธรรมพฤกษ์นะคะผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพก็มีการกล่าวถึงสภาพความเป็นอยู่ของนายอริสมันค่ะว่า นายอริสมันยังคงอยู่ในช่วงของการปรับตัวนะคะคงด้วยเหตุผลที่ไม่เคยอยู่ในเรือนจำมาก่อนและสำหรับความเป็นอยู่ของนายอริสมันนั้นก็ได้จัดให้อยู่ในแดนแรกรับหรือว่าแดนหนึ่งกลางคืนก็ต้องนอนรวมกันกับเพื่อนผู้ต้องขัง ยี่สิบถึงสามสิบ คนและก็ไม่ได้มีอภิสิทธิ์ใดๆส่วนเรื่องของความปลอดภัยได้มีการคัดเลือกผู้ต้องขังที่มีความประพฤติดีร่างกายแข็งแรงกำยำจำนวนหนึ่งคอยดูแลนายอริสมันเหมือนกับแกนนำนปชคนอื่นๆที่เคยอยู่ในเรือนจำค่ะส่วนทางด้านของนางระพีพันธ์พงษ์เรืองรองสสพรรคเพื่อไทยภรรยาของนายอริสมันพงษ์เรืองรองที่ได้เดินทางไปรอเข้าเยี่ยมนายอริสมันในวันนี้ก็กล่าวว่า นายอริสมันนะคะได้ขอให้นำเอารองเท้าผ้าใบมาให้เพราะต้องการที่จะออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายนั้นกลับมาดูดีเหมือนกับตอนออกเทปใหม่ๆตอนนี้กำลังปรับตัวในแง่ของการนอนให้เข้ากับเรือนจำได้ ส่วนทางด้านของนายจตุพรพรหมพันธ์นะคะสสสัดส่วนพรรคเพื่อไทยในฐานะแกนนำกลุ่มคนเสื้อแดง ก็เปิดเผยนะคะว่าในวันพรุ่งนี้ค่ะกลุ่มคนเสื้อแดงจะมีการจัดกิจกรรมเนื่องในวันรัฐธรรมนูญ สิบ ธันวาคมเพื่อรำลึกถึงประชาธิปไตยของกลุ่มคนเสื้อแดงแต่ว่ารูปแบบสถานที่และเวลารอสรุปกันอีกครั้งหนึ่งเบื้องต้นนะคะการชุมนุมในวันพรุ่งนี้วันที่ สิบ ธันวาคมจะเริ่มขึ้นในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาภายใต้หัวข้อ แปด เดือนผ่านฟ้า เจ็ดสิบแปด ปีรัฐธรรมนูญโดยการชุมนุมจะเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ ไม่มีการตั้งเวทีหรือว่าใช้เครื่องขยายเสียงนะคะแล้วก็จะมีกิจกรรมจุดเทียนแดงปล่อยนกและก็ชูป้ายเรียกร้องรัฐธรรมนูญปี สองห้าสี่ศูนย์ กลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งก็คาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมประมาณ ห้าพัน คนด้วยกัน ด้านนายวัชระกนิกานะคะโฆษกพรรคชาติไทยพัฒนาก็เปิดเผยว่าพรรคสนับสนุนการแก้ไขรัฐธรรมนูญตามที่นางธิดาถาวรเศรษฐ์รักษาการประธานนปชออกมาเรียกร้องค่ะอย่างไรก็ตามนะคะการสนับสนุนนั้นก็จะเป็นไปตามจุดยืนและก็แนวทางเดิมของพรรคที่พรรคได้เคยแถลงเอาไว้ก่อนหน้านี้ว่าให้ประชาชนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขให้มากที่สุดโดยต้องพิจารณาเวลาที่เหมาะสมซึ่งทั้งนี้นายวัชระนะคะกล่าวว่าแนวคิดของร้อยตำรวจเอกเฉลิมที่ระบุว่าในการเปิดสมัยประชุมสภาผู้แทนราษฎรสมัยนิติบัญญัติในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมถึง สิบแปด เมษายนเพื่อยื่นยติให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญในมาตรา สองเก้าหนึ่ง เพื่อเปิดทางให้มีการตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรให้เข้ามาดำเนินการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นขณะนี้รัฐบาลยังไม่ได้มีการนำเรื่องดังกล่าวมาหารือกับพรรคร่วมและอย่างไรก็ตามหากแกนนำรัฐบาลหรือว่าพรรคเพื่อไทยจะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญจริงก็ควรให้พรรคร่วมรัฐบาลได้มีส่วนร่วมด้วยเพื่อลดข้อครหาที่ว่านะคะแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อผลประโยชน์ของพวกพ้องในขณะที่นะคะประเด็นเรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรีในวันนี้ค่ะก็ปรากฏข้อเรียกร้องออกมาจากคนเสื้อแดงนะคะไปถึงอย่างรัฐบาลในการให้มีการตั้งคนเสื้อแดงนะคะเป็นรัฐมนตรีในขณะนี้กำลังถูกโหมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะภายหลังจากที่เกิดกระแสข่าวของการปรับคณะรัฐมนตรีและก็ยิ่งจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะโดยเนี่ยนะคะนายก่อแก้วพิกุลทองสสระบบบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยและก็เป็นแกนนำนปชค่ะก็กล่าวว่าหากนางสาวยิ่งลักษณ์จะปรับคณะรัฐมนตรีเพื่อให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นก็มองว่าการปรับครม.คนนี้จะต้องมีแกนนำคนเสื้อแดงทั้งนายจตุพรพรหมพันธ์และก็นายณัฐวุฒิใสเกื้อสสระบบบัญชีรายชื่อให้ได้ตำแหน่งรัฐมนตรีด้วยเนื่องจากที่ผ่านมาเคยมีการหารือกันและก็รับปากกันเอาไว้ตั้งแต่ฟอร์มทีมครม.ครั้งแรกแล้วว่า หากจะมีการปรับครม.ในครั้งต่อไปจะต้องมีแกนนำคนเสื้อแดงในตำแหน่งรัฐมนตรีเรียกว่าถือเป็นสัญญาใจที่มีให้กับกันมาก่อนหน้านี้ นายก่อแก้วยังระบุอีกค่ะว่าถึงเวลาแล้วที่ต้องให้ตำแหน่งรัฐมนตรีกับคนเสื้อแดงนายจตุพรมีความสามารถในงานทางด้านมวลชนน่าจะเหมาะกับงานในกระทรวงมหาดไทยส่วนนายณัฐวุฒินั้นก็มีความเหมาะสมกับงานที่เกี่ยวข้องกับสื่อ ส่วนทางด้านของนายพิพัฒน์ชัยไพบูลย์ค่ะโฆษกกระทรวงมหาดไทยนะคะซึ่งก็เป็นหนึ่งในแกนนำนปชก็ออกมากล่าวถึงกระแสข่าวในกรณีแกนนำนปชจะเดินทางไปพบกับพันตำรวจโททักษิณที่ประเทศกัมพูชาในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้ว่าแกนนำกลุ่มนปชยังไม่ได้มีการหารือกันแต่ก็คาดว่าจะเดินทางไปพบกับพันตำรวจโททักษิณเพื่ออวยพรปีใหม่ไม่ใช่ไปฟ้องนายหรือว่าวิ่งเต้นขอตำแหน่งในการปรับคณะรัฐมนตรีและอย่างไรก็ตามนะคะนายพิพัฒน์ชัยมองเขาว่าการปรับครม.ครั้งนี้ควรมีแกนนำคนเสื้อแดงเข้าไปรวมอยู่ด้วยแต่ไม่อยากให้พิจารณาจากคำว่าเสื้อแดงและถ้าหากจะมีการปรับคณะรัฐมนตรีในตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็มองว่านายณัฐวุฒิมีความเหมาะสมอย่างมากกับตำแหน่งนี้เนื่องจากเคยดำรงตำแหน่งโฆษกรัฐบาลมาก่อนเข้าใจระบบการทำงานของสื่อรวมทั้งมีความใกล้ชิดกับสื่อเป็นอย่างดีที่สำคัญมีบุคลิกประนีประนอมและประสานงานได้ดีอีกด้วย ก็มีรายงานจากพรรคเพื่อไทยแจ้งด้วยนะคะว่าสุดสัปดาห์นี้ค่ะพันตำรวจโททักษิณจะได้เดินทางมาพักผ่อนที่สิงคโปร์ก็ทำให้มีบรรดาสสอีสานบางส่วนนะคะจะมีการรวมกลุ่มกันเดินทางไปพบพันตำรวจโททักษิณในวันที่ สิบสาม ธันวาคมนี้เพื่อหารือถึงสถานการณ์ทางด้านการเมืองแล้วก็การจัดโควต้ารัฐมนตรีที่คาดว่าจะมีขึ้นหลังจากปีใหม่พร้อมกับถือโอกาสอวยพรปีใหม่ให้พันตำรวจโททักษิณด้วยซึ่งในเบื้องต้นนะคะพันตำรวจโททักษิณจะพักอยู่ที่สิงคโปร์ประมาณหนึ่งสัปดาห์เพื่อรอพบกับนางสาวพินทองทาชินวัตรบุตรสาวและก็สามีที่จะเดินทางไปขอพรหลังจากพิธีฉลองมงคลสมรสที่โรงแรมพลาซ่าเอทินีในวันที่ สิบสอง ธันวาคมนี้ก็เรียกว่าท่านผู้ชมคะเราคงจะต้องติดตามกันต่อแล้วค่ะสำหรับประเด็นความเคลื่อนไหวของการปรับคณะรัฐมนตรีของรัฐบาลชุดนางสาวยิ่งลักษณ์และค่ะว่าถ้าหากว่าหลังจากปีใหม่ไปแล้วนะคะมีการปรับคณะรัฐมนตรีจริงหน้าตาของรัฐบาลนะคะยิ่งลักษณ์สองนั้นจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรแต่ถ้าหากว่าไม่มีการปรับครม.ตามที่มีกระแสข่าวกันออกมาจะส่งผลต่อภาพลักษณ์แล้วก็เสถียรภาพของรัฐบาลมากน้อยเพียงใดเป็นประเด็นที่เราคงจะต้องเกาะติดนะคะและคอยติดตามดูในประเด็นความเคลื่อนไหวที่ว่านี้ค่ะช่วงนี้ไปพักอีกสักครู่หนึ่งค่ะ